ในขณะที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบอลิคำไซยังบ่เสร็จ ยังบ่แล้ว ยังบ่ลุล่วง ยังบ่มีการเปิดใช้สะพาน การขนส่งทางเรือจึงเป็นทางเลือกเดียวที่ยังได้รับความนิยม การขนส่งสินค้าระหว่างประเทศชายแดนจังหวัดบึงกาฬไปยังเมืองปากซันแขวงบอลิคำไซ การขนส่งสินค้าทางเรือยังมีบทบาท เรือเฟอร์รี่หรือโป๊ะหรือแพขนานยนต์ที่ให้บริการอยู่จังหวัดบึงกาฬข้ามไปยังเมืองปากซันแขวงบอลิคำไซนั้น เป็นผู้ประกอบการให้บริการเรือเฟอร์รี่ข้ามฟากทั้งไทยและกะลาว บ่ว่าจะเป็นสัญชาติลาวและกะสัญชาติไทย ที่แล่นให้บริการอยู่ข้ามลำน้ำของ ระหว่างเมืองปากซันข้ามมาจังหวัดบึงกาฬประเทศไทย เรือเฟอร์รี่ที่เห็นอยู่ข้างหน้านั้นเป็นเรือเฟอร์รี่สัญชาติลาว ที่วิ่งให้บริการจากเมืองปากซันแขวงบอลิคำไซไปยังจังหวัดบึงกาฬของประเทศไทย แต่ละเที่ยวเรือแต่ละสัญชาติ บ่ว่าเป็นสัญชาติไทยหรือสัญชาติลาว แต่ละเที่ยวทุกเที่ยวต้องบรรทุกเต็มพิกัด เนื่องจากว่าน้ำมันแพง ถ้ายังบ่เต็ม เรือเฟอร์รี่หรือโป๊ะหรือแพขนานยนต์เพิ่นก็ยังบ่ออก เพิ่นก็ยังบ่วิ่ง เพิ่นจะรอจนกว่ารถยนต์จะขึ้นเฟอร์รี่จนเต็มลำ เพิ่นจั่งจะสามารถออกได้ มันถึงจะคุ้มค่าน้ำมัน คุ้มค่าเที่ยวของเพิ่น เฮาจะเห็นได้ว่าเรือหรือโป๊ะนั่นแทบจะบ่วิ่งหรือวิ่งบ่ได้ เนื่องจากว่ามันมีน้ำหนักหลาย การแล่นเฟอร์รี่ข้ามลำน้ำของครั้งนี้ แล่นจากเมืองปากซันแขวงบอลิคำไซไปยังท่าเรือหรือท่าเฟอร์รี่ของจังหวัดบึงกาฬนั่น เพิ่นแล่นทวนน้ำนะครับ ถ้ามาจากจังหวัดบึงกาฬแล่นมาท่าโป๊ะหรือท่าเฟอร์รี่ของเมืองปากซันนั่น วิ่งมาตามน้ำ วิ่งมาตามลำน้ำของว่าซั่นเถาะ บ่ได้ทวนน้ำ ฉะนั้นถึงวัตถุสิมีมวลส่ำกัน แต่ว่าวัตถุสิ่งหนึ่งวิ่งตามน้ำ วัตถุสิ่งหนึ่งวิ่งทวนน้ำ ฉะนั้นการใช้พลังงานวัตต์ย่อมแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง การวิ่งทวนน้ำและการวิ่งตามน้ำนั้นใช้ต่างกัน ที่เห็นในภาพในรูปตอนนี้ก็คือเรือเฟอร์รี่สัญชาติไทยที่วิ่งมาจากจังหวัดบึงกาฬเพื่อจะมาเทียบท่า ณ เมืองปากซัน แขวงบอลิคำไซ สปป ลาว เฟอร์รี่ที่ออกจากท่าเรือเมืองปากซันนั้นแทบจะบ่วิ่งนะครับ เพราะว่าวิ่งทวนน้ำนั่นเอง แทบจะเว้าได้ว่ายองไปคลานไปเลยทีเดียว เฟอร์รี่ลำนี้แล่นมาจากท่าเฟอร์รี่ของจังหวัดบึงกาฬประเทศไทย กำลังจะเทียบท่าเมืองปากซัน แขวงบอลิคำไซ เที่ยวนี้เพิ่นก็ได้บรรทุกรถบรรทุกสินค้ามาเต็มลำ มาเต็มเหนี่ยวเลยทีเดียว บ่มีหม่องว่าง บ่มีหม่องเว้นเลย เป็นการนำเข้าสินค้าจำเป็นนะครับ ผ่านทางเรือโดยชิปปิ้งนะครับ ชิปปิ้งเพิ่นก็มารอรับอยู่ท่านี่เอง เวลามีรถบรรทุกสินค้าข้ามมา ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านชิปปิ้งนะครับ แม้นท่านจะฮู้กฎหมาย ฮู้ระเบียบในการปฏิบัติอย่างดี แต่ก็ต้องผ่านชิปปิ้งอยู่ดีนะครับ ห้ามเฮ็ดเอง ห้ามกระทำเอง ห้ามนำเข้าเอง ต้องผ่านชิปปิ้ง จะเห็นได้ว่าเฟอร์รี่สัญชาติลาวนะครับ ที่ออกจากท่าไปตั้งโดนแล้วเป็นครึ่งชั่วโมงก็ยังไปบ่ถึงไส เพราะว่าวิ่งทวนน้ำ แล้วก็บรรทุกเต็มพิกัดเต็มลำเรือ ซึ่งเฮ็ดให้น้ำหนักเรือนั่นหลายนะครับ น้ำหนักของเฟอร์รี่หลายก็แล่นบ่ค่อยไป แล่นบ่ค่อยออก หลังจากเฟอร์รี่สัญชาติไทยมาเทียบท่าฝั่งเมืองปากซัน แขวงบอลิคำไซนะครับ รถบรรทุกสินค้า บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ก็ทยอยขึ้นจากเฟอร์รี่ทีละลำ ทีละลำ ที่เห็นในรูปตอนนี้ก็เป็นบรรทุก 6 ล้อกับบรรทุก 10 ล้อที่กำลังวิ่งขึ้นมา แล่นขึ้นมานั่นก็คือเป็นบริษัทอีกบริษัทหนึ่งนะครับ เอาสินค้ามาส่งนะครับ ส่วนที่เป็นรถพ่วงที่บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นั่นก็เป็นบริษัทเดียวกัน โดยชิปปิ้งนะครับ เป็นผู้ดูแลในการนำเข้าแล้วก็ส่งออก เป็นชิปปิ้งของ สปป ลาวเด้อ เป็นบริษัทชิปปิ้งที่อยู่ในประเทศลาวนะครับ ในฝั่งของจังหวัดบึงกาฬประเทศไทยนะครับ เรือสำหรับผู้โดยสารเดินทางไปมาหาสู่กันระหว่างเมืองปากซันกับจังหวัดบึงกาฬนั่น ผู้โดยสารที่เป็นคนโดยสารที่บ่ได้ขับรถยนต์ข้ามก็จะไปลงเรืออีกท่าหนึ่งนะครับ ส่วนผู้ที่จะเอารถยนต์ข้ามมายังเมืองปากซัน แขวงบอลิคำไซนั่น สำหรับผู้ที่จะนำรถยนต์ข้ามจากฝั่งบึงกาฬมาฝั่งเมืองปากซัน แขวงบอลิคำไซ ท่านก็จะไปลงเรืออีกท่าเรือท่าหนึ่งครับ เป็นท่าโป๊ะ หรือท่าเฟอร์รี่นั่นเอง ส่วนท่าคนโดยสารและก็สิ่งของทั่วไปก็เป็นอีกท่าหนึ่งนะครับ อยู่ใกล้ๆกัน สองท่านี่ห่างกันประมาณ 2 กิโลหรือ 2 หลัก ท่าเรือสำหรับนักท่องเที่ยวหรือคนทั่วไปที่จะลงเรือข้ามไปยังเมืองปากซันนั้น ออกจากจังหวัดบึงกาฬมาประมาณ 4 หลัก ส่วนท่าเรือโป๊ะหรือท่าเรือเฟอร์รี่ออกจากจังหวัดบึงกาฬไปประมาณ 6 หลัก ซึ่งไกลกว่าท่าเรือของคนโดยสาร หรือบุคคลทั่วไปนักท่องเที่ยวไปอีก 2 หลักหรือ 2 กิโลนั่นเอง ค่าโดยสารสำหรับเรือเฟอร์รี่นั้นบ่ฮู้อัตรานะครับ อัตราที่เคยนั่งที่เคยโดยสารแต่หลายปีนั้นน่าจะมีการปรับเปลี่ยนแล้วล่ะ ทุกมื้อนี้ราคานั้นหรือค่าโดยสารนั้นอาจจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ยังบ่แม่น เดี๋ยวจะหาข้อมูลมาแจ้งอีกทีหนึ่ง แม่นไผฮู้หรือมีข้อมูลกะคอมเมนต์มาบอกกันแน่ก็แล้วกัน ส่วนเรือโดยสารที่วิ่งข้ามฟากเนาะ ค่าโดยสารก็คนละ 60 บาทนะครับ ส่วนเด็กเพิ่นบ่เก็บนะ เพิ่นให้ขึ้นฟรีลงฟรีสำหรับเด็ก สำหรับมื้อนี้เฮาก็เดินทางโดยเรือโดยสารคนนะครับ บ่แม่นเรือโดยสารรถว่าซั่นเถาะ มื้อนี้บ่ได้ข้ามโดยเรือเฟอร์รี่นะ เฮาข้ามเรือหางยาวนะครับ เพื่อจะมาเมืองปากซัน แขวงบอลิคำไซนะครับ มื้อนี้มาเอาบุญส่วงเฮือของเมืองปากซัน การเดินทางของเฮามามื้อนี้คือวันศุกร์นะครับ ศุกร์ที่ 27 เดือนตุลาคม 2023 นะครับ วันที่ 28 แล้วก็ 29 เสาร์อาทิตย์นี้ บุญส่วงเฮือของเมืองปากซัน แขวงบอลิคำไซนะครับ เฮามีจุดประสงค์ที่จะมาเที่ยวบุญส่วงเฮือ สำหรับรถพ่วงนะครับ รถพ่วงบรรทุกน้ำมันนะครับ เป็นรถพ่วงสัญชาติไทยนะครับ แต่ว่าบรรทุกน้ำมันนั่นเป็นบรรทุกน้ำมันแบรนด์ของลาวนะครับ เพื่อจะเตรียมลงเรือนะครับ กลับไปบรรทุกน้ำมันจากไทยมาส่งยังฝั่งลาว ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่บ่กดข้ามโฆษณา ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ สำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ท่านนอนหลับฝันดี ฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆ สบายดี